ได้รับฟังคำชี้แจงจากกองทัพเรือแล้ว แต่ก็ต้องรอผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณคณะใหญ่ ที่จะมีการประชุมกันวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับกองทัพเรือด้วย
แม่คะ เราจะเช่าบ้านนี้เหรอคะ
เพื่อไทยผู้ออกมาเปิดเผยมติดังกล่าวย้ำว่า
ใช่จ้ะลูก
คณะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี
เช่าบ้านนี้จริงๆเหรอครับ
จะคัดค้านการอนุมัติจัดซื้อเรือ
ใช่จ้ะ
พร้อมเรียกร้องรัฐมนตรีเจรจากับกองทัพเรือ
งั้น โอ้ยประตู ปิดประตูด้วยนะจ๊ะ
โดยหากชี้แจงเหตุผล
ปิดแล้วครับ
ก็จะเข้าใจ
ใช่จ้ะอ้าวตกลูกตก
ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาประกาศจุดยืนที่จะไม่เห็นชอบอนุมัติงบประมาณดังกล่าว
ประกาศศึกอะไร
ทราบเพื่อมีมติรับรองจุดยืนนี้อีกครั้งค่ะ
งั้นแม่จะไปทำอาหารให้ลูกก่อน ครับ ก็ใครจะไปอาบน้ำก็ไปอาบนะจ๊ะเพราะว่าเราเดินมาเหนื่อยมาก ฟุ๊บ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 เอาโทรศัพท์มาฟังเพลงในห้องน้ำด้วยละกัน
หาย
นะอุ้ยของพ่อจริงๆอันนี้เป็นกบเหลานะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาไปที่โรงเรียน มันก็จะรูปแต่เราเอามาเป็นโทรศัพท์นะ แต่ว่าโทรศัพท์อีกอันที่เราทำให้มันเนี่ยมันหาย โอเคเปิดก๊อกน้ำ5 นาทีผ่านไปอาบน้ำเสร็จแล้ว ฟังเพลงก็สนุกด้วยโอ้ยโอเคแล้วไปแต่งตัวดีกว่า
เนี่ย
ณห้องนอนแม่คะหนูขอนอนก่อนได้ไหมคะ จ้าลูกโอเคค่ะนอนก่อนโอ้ยกับข้าวมันมีแต่น้ำเนี่ยไปซื้อกับข้าวกันไปซื้อร้านกับข้าวมีเฟอร์นิเจอร์ขายด้วยปิดประตูโอ้ยนะโอ้ยหน้าที่ซื้ออาหาร ขอซื้อกับข้าวหน่อยค่ะไหมคะ ได้ค่ะก็เดี๋ยวไปหา แม่ค้าอะไรสบายจังเลยคะให้ลูกค้ายืน อ๋อก็พอดีมันมีบริการพิเศษสำหรับแม่ค้าขายใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้ดิฉันหาทำกับข้าว โอเคค่ะ ถ้าร้านก็ไปนั่งที่ดิฉันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยร้อน พูดยังไม่ทันขาดคำนั่งแล้ว10 นาทีผ่านไป15 นาทีผ่านไป เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย โอเคค่ะกี่บาทละคะก็เดี๋ยวเราคิดตังก่อน ก็ทั้งหมด 50 เอ๊ะ10 20ว้าย20 บาทค่ะ ว้าย อ่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ20ก็ไปรับตรงนั้นได้ค่ะ ก็ โอ้ยเคน คึบ ตัด แม่ เอ๊ะ ลบไปเลย เข้าบ้านดีกว่าลูกๆคงหิวแล้ว หิวจัง นั่งรอดีกว่า หิว เที่ยงเอ้ยเก้าเอ้ย3 โมง แม่มาแล้วจ้ะลูกๆ ค่ะครับ แม่ได้กับข้าวมาแล้ว เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้นะจ๊ะ ครับค่ะ โอ๊ย เอามารวมกับของที่มีด้วยแล้วกัน เสร็จแล้วจ้ะลูกๆ เดี๋ยวอันนี้ของลูกนะจ๊ะ อันนี้ก็ของลูกจ้ะ แต่แม่ทำของแม่ก่อน เอาแม่ดีกว่า โอเคกัน อันนี้ของแม่นะจ๊ะ ก็ ลูกๆ ถ้าอยาก เอ้ย ถ้าลูกอยากกินเค้กก็กินกับแม่นะจ๊ะ พานิ่มมาก โอเคจ้ะ ก็ มากินกัน ยำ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  อิ่ม อิ่มแล้วค่ะแม่ หนูนอนต่อ หนูไปแต่งตัว ขอเปลี่ยนชุดใหม่ได้ไหมครับ ได้จ้ะลูก เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเลย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย โห บ่าย 3 บ่ายโมงแล้ว
ที่นี่เขาจริงจังมากๆ ค่ะ ไปอย่างแรง นะคะ เต็มกินของใช้ของพื้นเมือง รวมถึงภูมิปัญญาชาวบ้านมาให้เลือกซื้อกันค่ะ
5 นาทีผ่านไป อาบน้ำเสร็จแล้วไปเปลี่ยนตู้ อุ๊ย อะไรตก กระจก เก็บก่อน เก็บกระจกได้แล้วแหละ แต่ว่าไม่เอาละ ไม่เอาขึ้นมาแล้ว เปลี่ยน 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 สโลว์มาก แต่มันไว จะบีบทำไมเนี่ย แต่งตัวก็อยู่ตรงนี้เอง โอเค ตรงนี้แล้วกัน นอนสบายดีนะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า บีบตรงนี้ก่อน นิ่มดีจัง เออ เสร็จแล้ว นิ่ม นอนดีกว่า โอเคค่ะ ทั้งหมดก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย